สเปคยิมเชิญค่ะ
Celestial Spec Gym นะฮะ
ให้ฉันไปหาบอกว่าคิดถึงคิดถึง ตีสองตีหนึ่งเธอโทรมาเรียกยังไง ถึงฉันจะเหมียวแมวเหมียวชนะชนะ จะเรียกเมื่อไรยังไงก็ตามมาหา ถึงจะเหมียวก็มีสมองให้เธอลองมาเข้าใจ จะดื้อจะซนยังไงยังรักกัน แต่จะให้เหมียวอยู่กับเธอจนตีสองขนาดนั้น เริ่มมาตามวันจะพังไม่เอาไม่เอาไม่เอา เรียกเหมียวเหมียวไม่เหมียวฉันก็ไม่มาเบื่อดีดาถ้ายังไม่ได้ใจ เรียกเหมียวเหมียวอย่าเหมียวให้มากเกินไป แค่ทำให้ฉันมั่นใจจะเหมียวไม่เหมียวฉันก็จะมา รักกับฉันอย่าทำให้ลำบากใจ จะเหมียวมือใหม่ยังไงก็ขอเวลา เรื่องความรักคุณแม่ให้คิดช้าๆคุณแม่ไม่ว่าถ้าตัวเธอนั้นจริงใจ ถึงจะเหมียวก็มีสมองให้เธอลองมาเข้าใจ จะดื้อจะซนยังไงยังรักกัน แต่จะให้เหมียวอยู่กับเธอจนตีสองขนาดนั้น เริ่มมาตามวันจะพังไม่เอาไม่เอาไม่เอา เรียกเหมียวเหมียวไม่เหมียวฉันก็ไม่มาเบื่อดีดาถ้ายังไม่ได้ใจ เรียกเหมียวเหมียวอย่าเหมียวให้มากเกินไป แค่ทำให้ฉันมั่นใจจะเหมียวไม่เหมียวฉันก็จะมา
จบกันไปเรียบร้อยนะฮะ Celestial Space น่ารักมากน่ารักมากลูก ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะฮะปรบมือให้เพื่อนๆได้นะลูกนะ ขอบคุณครับ นะฮะ ออกทางนี้ลูก ออกทางนู้น <laughs> วันนี้คุณครูของทุกทีมจะมีการบ้านหมดนะฮะวันนี้นะฮะตัวเองแข่งไปแล้วหนึ่งรอบต้องมีการบ้านแล้วจะไปทำอย่างไรให้พรุ่งนี้ดีกว่าเดิม นะฮะหรือให้เข้าตากรรมการมากกว่าเดิมนะฮะพรุ่งนี้